วิกตอเรียพาร์เกอร์เกิดและเติบโตในเมืองเล็กๆ ที่เงียบสงบชื่อเมเปิลวูด ประเทศโอไฮโอ พ่อแม่ของเธอริชาร์ดและแอนพาร์เกอร์เป็นบุคคล ที่ได้รับความเคารพนับถือในชุมชนริชาร์ดเป็นเจ้าของร้านขายเครื่องมือช่างในท้องถิ่น ขณะที่แอนเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน วิกตอเรียเป็นลูกคนกลางมีพี่ชายหนึ่งคนชื่อแจ็คและน้องสาวคนเล็กชื่อซาร่าเธอเป็นแก้วตาดวงใจของพ่อแม่ ตั้งแต่ยังเด็กวิกตอเรียเต็มไปด้วยพลังและความกระตือรือร้น ในชีวิตเธอเป็นนักเรียนที่ยอดเยี่ยมมีผลการเรียนเป็นเลิศและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ มากมาย ความหลงใหลในการสอนของเธอเริ่มต้นขึ้นในช่วงมัธยมปลาย โดยได้รับแรงบันดาลใจจากครูสอนประวัติศาสตร์ที่ทำให้เรื่องราว ในอดีตมีชีวิตชีวาราวกับมีเวทมนต์ หลังจากนั้นเธอมุ่งมั่นเดินตามความฝัน โดยเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยรัฐโอไฮโอและสำเร็จการศึกษาด้านการศึกษา หลังเรียนจบวิกตอเรียก็กลับมาที่บ้านเกิด เธอได้งานเป็นครูที่โรงเรียนประถมของเมืองความทุ่มเทของเธอต่อเด็กๆนั้น ไม่มีใครเทียบได้เธอมักจะอยู่โรงเรียนจนค่ำเพื่อช่วยดูแลกิจกรรมหลังเลิกเรียนและยังสละเวลาวันหยุดสุดสัปดาห์มาติวหนังสือให้เด็กที่มีปัญหาด้านการเรียน เพื่อนร่วมงานชื่นชมในความกระตือรือร้นของเธอพ่อแม่ของเด็กๆมักขอให้ลูกของตนได้อยู่ในชั้นเรียนของเธอเพราะพวกเขารู้ว่าครูวิกตอเรียรักและใส่ใจนักเรียนของเธอทุกคน นอกเหนือจากงานสอน เธอยังมีความสนใจหลากหลายเธอรักการเดินป่าถ่ายภาพและอ่านนิยายประวัติศาสตร์วันหยุดสุดสัปดาห์ของเธอมักจะหมดไปกับการสำรวจเส้นทางธรรมชาติ หรือไม่ก็จมอยู่ในหนังสือเล่มโปรด เพื่อนๆมักพูดถึงเธอว่าเป็นคนอบอุ่น มีน้ำใจ และพร้อมช่วยเหลือทุกคนเสมอ เธอได้พบกับจอห์นเรโนในงานแต่งงานของเพื่อน เขามีเสน่ห์เหลือล้นรอยยิ้มเป็นมิตรและอารมณ์ขันที่ทำให้ใครๆ ก็อยากอยู่ใกล้จอห์นที่ปรึกษาทางการเงิน จากนิวยอร์กซิตี้เดินทางมาร่วมงานแต่งงานของเพื่อนแรงดึงดูด ระหว่างเขากับวิกตอเรียเกิดขึ้นทันทีความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาอย่างรวดเร็ว จนทำให้ทุกคนประหลาดใจ จอห์นตามใจวิกตอเรียทุกอย่างเขามอบของขวัญราคาแพงพาเธอไปเที่ยว ในสถานที่แปลกใหม่ ความรักของทั้งคู่ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว และเต็มไปด้วยความร้อนแรงภายใน1 ปีจอห์นก็ขอเธอแต่งงาน วิกตอเรียซึ่งหลงใหลในเสน่ห์ของเขารวมถึงชีวิตหรูหราที่เขาสัญญาว่าจะมอบให้ตอบตกลงทันที ครอบครัวและเพื่อนของเธอมีความรู้สึกหลากหลายเกี่ยวกับการหมั้นที่รวดเร็วเกินไป พวกเขาอยากให้วิกตอเรียมีความสุขแต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับจอห์น เขามักแต่งตัวเนียบไร้ที่ติขับรถหรูพักแต่โรงแรมระดับไฮเอนด์ แต่ทุกอย่างกลับดูขัดแย้งกับพื้นเพที่ไม่ได้ร่ำรวยของเขา อย่างไรก็ตามวิกตอเรียมัวแต่ลุ่มหลงในตัวจอห์นและมั่นใจว่าเขาคือ คู่แท้ของเธอ งานแต่งของทั้งคู่ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ที่ไร่องุ่นอันสวยงามมีแขกมาร่วมงานกว่า 200 คน เพื่อนของวิกตอเรียจากเมเปิลวูดและบรรดานักธุรกิจจากนิวยอร์กของจอห์นคลุกเคล้าอยู่ท่ามกลางแสงไฟระยิบระยับ ทุกคนดื่มแชมเปญเฉลิมฉลองให้กับรักของทั้งสอง เมื่อตัวเจ้าบ่าวและเจ้าสาวออกเดินทางไปฮันนีมูนที่เซนต์ลูเซีย ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าเรื่องราวความรักของพวกเขากำลังจะพลิกผันไปสู่ความมืดมน จอห์นเรโนนเกิดและเติบโตที่ควีนนิวยอร์กพ่อแม่ของเขาโทมัส และมาการเร็ตเรโนนต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพอย่างหนัก โทมัสเป็นช่างเครื่องยนต์ขณะที่มาการเร็ตทำงานพาร์ทไทม์หลายแห่งเพื่อหาเงินเลี้ยงลูกทั้ง3คน จอห์นเป็นพี่คนโตเขาเติบโตมาพร้อมกับแรงผลักดันที่อยากหลุดพ้นจากความลำบากในวัยเด็ก ตั้งแต่วัยเยาว์เขาแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ด้านการเงินเขามีความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเลขเป็นเลิศและรู้จักการใช้เงินอย่างชาญฉลาด เขาตั้งใจเรียนอย่างหนักจนได้รับทุนเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยนิวยอร์กคณะการเงิน ความทะเยอทะยานของเขาเห็นได้ชัด ตลอดช่วงเวลามหาวิทยาลัยเขามุ่งมั่น สร้าง connection เข้าฝึกงานกับบริษัทระดับแนวหน้า และเมื่อเรียนจบเขาได้รับตำแหน่งงานในบริษัทที่ปรึกษาการเงินชั้นนำของวอลล์สตรีท จอห์นไต่เต้าขึ้นอย่างรวดเร็วพรสวรรค์ของเขาด้านการลงทุนและกลยุทธ์การเงินทำให้เขาเป็นดาวรุ่งในแวดวงธุรกิจ ความสำเร็จทำให้เขาได้ใช้ชีวิตในแบบที่เคยฝัน สูทแบรนด์ดังรถหรูและอพาร์ตเมนต์สุดหรูใจกลางแมนฮัตตัน แต่ภายใต้ความสำเร็จเหล่านั้นกลับมีบางสิ่งถูกซ่อนไว้ เพื่อนร่วมงานหลายคนมักพูดถึงเขาว่ามีเสน่ห์ แต่ภายใต้บุคลิกที่มีเสน่ห์ของจอห์นเขาโหดเหี้ยม และพร้อมจะละเมิดกฎเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ชีวิตส่วนตัวของเขาก็ซับซ้อนไม่แพ้กัน เสน่ห์ของเขาดึงดูดผู้หญิงมากมาย แต่ความสัมพันธ์ของเขามักจบลงอย่างรวดเร็วและวุ่นวาย เขามีข่าวลือเรื่องนอกใจและการหลอกลวงอยู่เสมอ แต่ถึงอย่างนั้นภาพลักษณ์ของเขากลับดูไร้ที่ติ เขาจัดการโซเชียลมีเดียของตัวเองอย่างรอบคอบ แสดงให้โลกเห็นแต่ชีวิตที่ดูหรูหราและประสบความสำเร็จ แต่เมื่อเขาได้พบกับวิกตอเรียพาร์เกอร์ เธอแตกต่างจากผู้หญิงทุกคนที่เขาเคยเจอ เธออบอุ่นจริงใจและมีเสน่ห์แบบคนบ้านๆ ซึ่งต่างจากความสัมพันธ์ผิวเผินที่เขาเคยชิน เพื่อนของจอห์นหลายคนเชื่อว่านี่อาจเป็นครั้งแรกที่เขาตกหลุมรักจริงๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไป รอยร้าวก็เริ่มปรากฏ อาณาจักรการเงินของจอห์นไม่ได้มั่นคงอย่างที่เห็น เบื้องหลังภาพลักษณ์นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเขากลับจมอยู่กับการลงทุนเสี่ยงๆ และหนี้สินก้อนโต นิสัยใช้เงินฟุ่มเฟือยของเขาทำให้ปัญหายิ่งหนักขึ้น แต่เขาซ่อนทุกอย่างจากวิกตอเรีย แสดงให้เธอเห็นแต่ด้านที่สมบูรณ์แบบของตัวเอง การตัดสินใจขอเธอแต่งงานเป็นมากกว่าความรัก มันคือการหาที่ยึดเหนี่ยวท่ามกลางความโกลาหลทางการเงินของเขา งานแต่งของพวกเขาถึงแม้จะเต็มไปด้วยความสุข แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่การโกหกของจอห์นเริ่มตามไล่ล่าเขา เซลูเซียที่มีชายหาดเงียบสงบ และธรรมชาติอันงดงามคือสถานที่ฮันนีมูนในฝันของพวกเขา พวกเขาพักที่รีสอร์ทสุดหรู บังกะโลของพวกเขาตั้งอยู่บนอ่าวส่วนตัว ในช่วง 2-3 วันแรกทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ ดินเนอร์ใต้แสงเทียน เดินเล่นยามพระอาทิตย์ตกสำรวจเกาะด้วยกัน วิกตอเรียโพสต์ภาพรอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความสุข แต่คืนที่วิกตอเรียหายตัวไปทุกอย่างเปลี่ยนไป คืนนั้น ทั้งคู่รับประทานอาหารค่ำที่ร้านอาหารชายหาดของรีสอร์ท บรรยากาศโรแมนติก เสียงเพลงเบาๆคลอเคลียอยู่ในอากาศ คบไฟส่องสว่างไหวๆไปตามสายลม นักท่องเที่ยวที่อยู่ในร้านเห็นพวกเขานั่งคุยกัน หัวเราะและจับมือกันดูเหมือนคู่รักที่มีความสุข พนักงานที่เคยชินกับคู่ฮันนีมูนไม่ได้สังเกตอะไรเป็นพิเศษ หลังอาหารเย็นจอห์นเสนอให้เดินเล่นริมชายหาด วิกตอเรียชอบความโรแมนติกอยู่แล้ว เธอพยักหน้าตกลงทันที พวกเขาเดินไปตามแนวคลื่น เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งผสมกับเสียงหัวเราะและบทสนทนาของพวกเขา และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นวิกตอเรียพาร์เกอร์ยังมีชีวิตอยู่ จอห์นให้การว่า วิกตอเรียอยากลงไปว่ายน้ำ เธอถอดรองเท้าแตะและก้าวลงไปในทะเลแสงจันทร์สะท้อนเป็นเงาเงินบนผิวน้ำ จากนั้น เขาบอกว่าเขากลับไปที่บังกะโลเพื่อหยิบเสื้อคลุมให้เธอ แต่เมื่อเขากลับมา เธอหายไปแล้ว ความตื่นตระหนกเข้าครอบงำเขา เขาวิ่งไปตามชายหาด ตะโกนเรียกชื่อเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อไม่พบเธอ เขารีบแจ้งพนักงานรีสอร์ท ทีมงานออกค้นหาทันที แต่ไม่มีร่องรอยของวิกตอเรีย จอห์นดูเหมือนสิ้นหวัง เขาพูดคุยกับผู้จัดการรีสอร์ทเสียงสั่นเครือมือของเขาสั่นไหว ผมแค่หันหลังไปไม่กี่นาที แล้วเธอก็หายไป เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจท้องถิ่นได้รับแจ้ง การสืบสวนเริ่มต้นทันที พนักงานและแขกของรีสอร์ทถูกสอบปากคำ นักประดาน้ำถูกเรียกมาตรวจสอบน่านน้ำรอบชายหาด สุนัขตำรวจถูกนำมาใช้ หวังจะจับร่องรอยกลิ่นของวิกตอเรีย แต่แม้จะพยายามแค่ไหนก็ไม่มีเบาะแสใดๆปรากฏขึ้น หาดทรายถูกค้นหาอย่างละเอียด แต่ไม่มีร่องรอยไม่มีของใช้ส่วนตัวของวิกตอเรียถูกพบเลย ขณะที่ชั่วโมงกลายเป็นวัน พฤติกรรมของจอห์นเริ่มดึงดูดความสนใจของตำรวจ เขาดูเสียใจจริงๆ แต่มีบางช่วง สีหน้าของเขาดูเหมือนพยายามเกินไป ตำรวจสังเกตว่าเขาให้การอย่างแม่นยำ เหมือนกับว่าท่องจำมาก่อน พนักงานรีสอร์ทเล่าว่า จอห์นยืนกรานจะโทรหาทนายของเขาทันทีหลังวิกตอเรียหายตัวไป ซึ่งฟังดูแปลกสำหรับชายที่เพิ่งสูญเสียภรรยา พยานให้การขัดแย้งกัน บางคนบอกว่าพวกเขาเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันในตอนกลางวัน ขณะที่บางคนบอกว่าพวกเขาดูรักกันดี แขกบางคน รายงานว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันจากบังกะโลของพวกเขา ในคืนก่อนที่วิกตอเรียจะหายตัวไป ตำรวจติดอยู่กับหลักฐานที่ขัดแย้งกัน เรื่องราวของจอห์นเป็นเพียงสิ่งเดียวที่พวกเขามี แต่ขณะเดียวกัน นักสืบเฮกำลังประกอบชิ้นส่วนของเรื่องราวที่แตกต่างออกไป เรื่องราวที่เปิดเผย ความจริงที่น่าขนลุกยิ่งกว่า เขามาถึงรีสอร์ทท่ามกลางอากาศร้อนชื้นของเกาะ นักท่องเที่ยวยังคงใช้ชีวิตปกติ พวกเขาไม่รู้เลยว่าเรื่องราวอันน่าสะพรึงกำลังเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ก้าวจากพวกเขา จอห์น เรโนน เขานั่งอยู่ตรงข้ามกับนักสืบเฮในเล้าของรีสอร์ท เฮจับตาดูเขาอย่างละเอียด จอห์นดูโศกเศร้า อย่างแท้จริง แต่ลึกลงไป มีบางอย่างผิดปกติ ความตึงเครียดแผ่กระจายออกมา บางสิ่งที่นักสืบมากประสบการณ์อย่างเฮจับต้องได้ เล่าคืนที่เธอหายไปให้ผมฟังอีกครั้ง เฮพูดจ้องมองเข้าไปในดวงตาของจอห์น จอห์นเริ่มเล่าเสียงของเขามั่นคง แต่แววตาของเขา มีบางอย่างกังวลลังเลซ่อนอยู่ลึกๆ เฮฟังอย่างตั้งใจซักถามในจุดที่สำคัญ พวกคุณทำอะไรบ้างในวันนั้น ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นอย่างไร มีเหตุผลอะไรที่วิกตอเรียจะจากไปโดยไม่บอกใครหรือเปล่า จอห์นตอบทุกคำถาม คำตอบของเขาตรงกันทุกครั้ง ไม่มีข้อผิดพลาดเลย แต่เฮกลับรู้สึกว่า มันตรงเกินไป เหมือนซ้อมมาแล้ว ทีมสืบสวนสัมภาษณ์พนักงานรีสอร์ทและแขกคนอื่นๆ บางคนยืนยันเรื่องราวของจอห์น แต่บางคนให้ข้อมูลที่ขัดแย้งกัน บริกรสาวที่ร้านอาหารเล่าว่า จอห์นดูหงุดหงิดระหว่างมื้อค่ำ เขาเช็คโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา คู่รักที่พักในบังกะโลข้างๆ พวกเขาได้ยินเสียงทะเลาะกันตอนดึก แม้จะจับใจความไม่ได้ แต่เสียงนั้นเต็มไปด้วยความโกรธ ทีมของเฮเข้าตรวจค้นบังกะโล ข้าวของของวิกตอเรียถูกเก็บอย่างเรียบร้อย หนังสือเดินทาง กระเป๋าสตางค์ทุกอย่างยังอยู่ แต่โทรศัพท์ของเธอหายไป ชายหาดถูกค้นหาอีกครั้ง แต่ไม่มีเบาะแสใหม่ใดๆปรากฏขึ้น กระแสน้ำและสภาพอากาศ อาจลบล้างทุกอย่างไปแล้ว ขณะที่เวลาผ่านไป การสืบสวนเริ่มขยายวงกว้าง เฮเจาะลึกลงไปในชีวิตของจอห์น เรโนน ชายคนนี้ประสบความสำเร็จ แต่มีความลับมากมาย บัญชีการเงินของเขาเปิดเผยบางสิ่งที่น่าตกใจ แม้จะมีงานที่ให้ค่าตอบแทนสูง แต่จอห์นเป็นหนี้จำนวนมหาศาล ธุรกรรมทางการเงินจำนวนมาก บ่งชี้ว่าเขาอาจติดการพนัน การลงทุนของเขาล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า เฮเดินทางไปนิวยอร์กสัมภาษณ์เพื่อนร่วมงานและคนรู้จักของจอห์น เขาได้ยินเรื่องราวที่แตกต่างออกไป เพื่อนร่วมงานบางคน ขอไม่เปิดเผยชื่อ แต่พวกเขาเล่าเรื่องที่เฮต้องการฟัง จอห์นเป็นคนน่าหลงใหล แต่ไว้ใจไม่ได้ เขาชอบเสี่ยง และมักพาตัวเองเข้าสู่สถานการณ์ที่อันตราย เขามีปัญหาทางการเงิน มากกว่าที่ใครๆคิด ไม่นานก่อนแต่งงาน จอห์นพัวพันกับเรื่องอื้อฉาวทางการเงิน มีข่าวลือเกี่ยวกับการทุจริต แต่ไม่มีใครพิสูจน์ได้ ทีมสืบสวนเจาะลึกลงไปในโทรศัพท์ บัญชีธนาคารและธุรกรรมของจอห์น เครือข่ายธุรกรรมที่ซับซ้อน ค่อยๆคลี่ออกมา มีการโอนเงินก้อนโตไปยังบัญชีลับในต่างประเทศ เขากู้เงินจำนวนมาก เพียงไม่นานก่อนแต่งงาน จอห์นเรโนนอาจไม่ใช่คนที่เขาแสร้งทำเป็น แต่แล้ว การสืบสวนก็หักมุมอย่างรุนแรง เมื่อลูกทีมของเฮ พบจดหมายฉบับหนึ่ง ซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทางของวิกตอเรีย ลายมือของเธอ ข้อความที่เธอเขียนกำลังจะเปิดเผยความลับทั้งหมด ถึงพ่อกับแม่ หนูรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับจอห์น บางอย่างในเรื่องที่เขาเล่ามันไม่ตรงกัน เรื่องเงินของเขามีบางอย่างที่เขาปกปิดเอาไว้ บางทีหนูอาจทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต จดหมายฉบับนั้น ถูกซ่อนลึกอยู่ในกระเป๋าเดินทางของวิกตอเรีย เฮถือมันไว้ในมือ ใจของเขาเต้นแรง เธอรู้ เธอเริ่มสงสัย แต่สายเกินไปหรือเปล่า หลักฐานเริ่มชัดขึ้น แต่ยังขาดชิ้นส่วนสำคัญ วิกตอเรียอยู่ที่ไหน เปลวไฟการเงินของจอห์นเผยความจริงที่มืดมนยิ่งขึ้น เปลวไฟ เฮและทีมเจาะลึกเข้าไป บัญชีลับทรัพย์สินที่ถูกซ่อนธุรกรรมที่น่าสงสัย สิ่งที่เคยดูเหมือนจักรวรรดิธุรกิจของจอห์นกำลังจะพังทลาย ทุกอย่างคือภาพลวงตา ถุงเงินเขาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่ล้มเหลวในฟลอริดา กราฟที่มีเส้นแนวโน้มลดลงเขาทุ่มเงินไปกับสตาร์ทอัพเทคโนโลยี ที่สุดท้ายก็ล้มละลาย ลูกเต๋าเขาติดการพนัน จนสูญเสียเงินไปมหาศาล หนี้สินพอกพูน กดดัน บีบคั้น ไฟสัญญาณของรถตำรวจแล้ว เฮก็พบสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างกระจ่างชัดไฟสัญญาณของรถตำรวจกะโหลกจอห์นทำประกันชีวิตให้วิกตอเรียไม่นานก่อนแต่งงาน เงินประกัน มหาศาล วิกตอเรียอาจไม่ใช่แค่เจ้าสาว แต่ทางออกจากหนี้ของเขา บอลลูนที่ใช้แสดงว่ากำลังพูดอยู่พยานเริ่มพูดออกมา จอห์นเป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อรักษาภาพลักษณ์ตัวเอง เขาหลอกแม้กระทั่งคนใกล้ตัว เขาเสแสร้ง และอันตรายกว่าที่คุณคิด สัญลักษณ์การชนกันการสืบสวนยังคงดำเนินต่อไป และแล้ว อีกชั้นของความลับก็ถูกเปิดเผย เปลวไฟชีวิตอีกด้านหนึ่งของจอห์นเรโนน เปลวไฟ เขามีความสัมพันธ์ลับ มากมาย และหนึ่งในนั้น อาจเป็นกุญแจสำคัญกะโหลกนี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่มันอาจเป็นเรื่องของความหลงใหล ความหึงหวงและการฆาตกรรม นักสืบค้นพบความสัมพันธ์ลับๆหลายครั้งซึ่งวาดภาพของผู้ชายที่แตกต่างจากสามีที่อุทิศตนที่เขาแสดงให้เห็นโดยสิ้นเชิง บันทึกการโทรและอีเมลของจอห์นเผยให้เห็นการติดต่อกับผู้หญิงหลายคนบางคนเขาพบผ่านธุรกิจของเขา ขณะที่บางคนเป็นเพียงความสัมพันธ์ชั่วคราวความสัมพันธ์เหล่านี้มีตั้งแต่การคบหาสั้นๆ ไปจนถึงความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น นักสืบเฮและทีมของเขาติดตามและสัมภาษณ์ผู้หญิงเหล่านี้แต่ละคน การสนทนาแต่ละครั้งเผยให้เห็นธรรมชาติที่หลอกลวงของจอห์นมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อลอร่า มิเชล ผู้บริหารฝ่ายการตลาด จากนิวยอร์กให้ข้อมูลที่สำคัญ เธออธิบายว่าความสัมพันธ์ของเธอกับจอห์นนั้นเต็มไปด้วย passion แต่ก็ปั่นป่วน ไม่แพ้กันพวกเขาพบกันที่งานประชุมเมื่อ1 ปีก่อนงานแต่งงานของเขา และความสัมพันธ์ลับๆนี้ยังคงดำเนินต่อไปแม้ในช่วงที่เขาหมั้นกับ วิกตอเรีย ลอร่าไม่รู้เลยว่าจอห์นกำลังจะแต่งงาน จนกระทั่งเธอเห็นประกาศงานแต่งของเขาบนโซเชียลมีเดียเมื่อเธอรู้ความจริงเธอรู้สึกถูกหักหลัง และจบความสัมพันธ์ลงแต่เธอยังเก็บบันทึกการสนทนาของพวกเขาไว้ทั้งหมด และยินดีส่งให้กับนักสืบ ผู้หญิงอีกคนเจสสิก้า อีแวนนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ จากไมอามี่มีเรื่องราวที่คล้ายกันเธอและจอห์นพบกันระหว่างหนึ่งในทริปธุรกิจของเขาความสัมพันธ์ของพวกเขาเต็มไปด้วยของขวัญราคาแพงและคำสัญญาที่ฟังดูดีเกินจริง แต่เจสสิก้าก็ไม่รู้ว่าจอห์นแต่งงานแล้ว เธอบรรยายว่า เขาเป็นคนเอาใจใส่ และอ่อนโยน แต่สังเกตว่าเขามักจะหายไปหลายวันโดยไม่มีคำอธิบาย หลักฐานที่ร้ายแรงที่สุดมาจากเรเชล เทอร์เนอร์เพื่อนร่วมงานของจอห์นเธอมีความสัมพันธ์กับเขามานานเกือบ2 ปีคำให้การของเรเชลเผยให้เห็นรูปแบบของการหลอกลวง และการควบคุม เธอเล่าว่าจอห์นเคยบ่นถึงปัญหาทางการเงินของเขาทำตัวเหมือนเป็นเหยื่อของสถานการณ์ที่เลวร้ายเธอเชื่อใจเขาอย่างหมดใจถึงขนาดให้เงินกู้เขาหลายครั้ง โดยหวังว่าเขาจะคืนให้เมื่อการลงทุนของเขาสำเร็จแต่เงินนั้นไม่เคยกลับมา การเปิดเผยเหล่านี้ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อคดี มันไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นรูปแบบของการหลอกลวงของจอห์นแต่ยังบ่งบอกถึงแรงจูงใจ ที่เป็นไปได้ในการหายตัวไปของวิกตอเรีย ความสัมพันธ์ลับๆของเขาชี้ให้เห็นว่าจอห์นเป็นคนที่สามารถแยกชีวิตออกเป็นหลายด้านได้ โดยไม่ให้ใครรู้ความจริง ความสามารถของเขาในการจัดการความสัมพันธ์เหล่านี้ ขณะที่ซ่อนปัญหาการเงิน จากภรรยาของเขาสะท้อนถึงความสามารถในการโกหกได้อย่างแนบเนียน หญิงสาวที่เคยรักเขาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน จอห์นเป็นคนที่ต้องการการยอมรับต้องการความสำเร็จ และพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา พวกเธอเล่าว่าเขามักจะพูดถึงความทะเยอทะยานของตัวเองบรรยายฝัน อันยิ่งใหญ่ ใช้เสน่ห์ของเขาเพื่อเรียกความสงสาร และได้รับการสนับสนุน ทั้งความสัมพันธ์เชิงรัก และเรื่องการเงินเป็นเพียงเครื่องมือที่เขาใช้เพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากสถานการณ์ที่แย่ลงเรื่อย ฮ่าฮ่า ข้อมูลเหล่านี้ส่งผลต่อคดีอย่างมาก มันไม่ได้แค่สร้างภาพของคนที่ชอบโกหก แต่มันยังบอกเป็นนัยว่าวิกตอเรียอาจเป็นทั้งอุปสรรคและทางออกของปัญหาของเขา เมื่ออาณาจักรการเงินของเขากำลังพังทลาย และเครือข่ายของการโกหกเริ่มเผยออกมาแรงกดดันต่อจอห์นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การหายตัวไปของวิกตอเรีย และการสืบสวนที่ตามมาอาจทำให้จอห์นถูกเปิดโปง และดึงม่านที่เขาสร้างขึ้นให้ถล่มลงมา ขณะที่นักสืบเฮค่อยๆปะติดปะต่อหลักฐานทั้งหมดเข้าด้วยกันมันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าคดีนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ทุกการค้นพบใหม่ยิ่งเพิ่มความซับซ้อนให้กับเรื่องราวมันเผยให้เห็นถึงระดับของการโกหกของจอห์นและขอบเขตที่เขายอมไปถึงเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง แต่ความท้าทายที่แท้จริงคือการพิสูจน์ว่าจอห์นมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไม่มีข้อสงสัยนั่นหมายถึงการเปิดโปงทุกแง่มุมที่ซ่อนอยู่ของชีวิตเขา แต่แล้ว เมื่อเฮคิดว่าเขามองเห็นภาพของจอห์นเรโนนกับการหายตัวไปของวิกตอเรียได้อย่างชัดเจนแล้ว จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง มีบุคคลลึกลับคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับข้อมูลที่ทำให้คดีพลิกตาลปัตร บุคคลคนนั้นคืออเล็กคาร์เตอร์นักสืบเอกชนจากนิวยอร์ก อเล็กติดต่อเฮสออ้างว่าตัวเองมีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับจอห์นเรโนนและกิจกรรมของเขา เฮสอรู้สึกทั้งสนใจและระแวดระวังเขาจึงนัดพบอเล็กที่คาเฟ่แห่งหนึ่งใต้แสงไฟสลัว อเล็กเริ่มเปิดเผยความเกี่ยวข้องของเขากับคดีนี้ เขาอธิบายว่ามีใครบางคนจ้างเขาให้สืบเรื่องของจอห์นมานานหลายเดือนก่อนที่วิกตอเรียจะหายตัวไป ลูกค้าปริศนาของเขาสงสัยว่าจอห์นกำลังทำผิดกฎหมาย ทั้งในเรื่องการเงินและความสัมพันธ์นอกใจ และเมื่ออเล็กเริ่มสืบสวน สิ่งที่เขาค้นพบมันร้ายแรงกว่าที่คิด เขาติดตามทุกความเคลื่อนไหวของจอห์น เฝ้าดูพฤติกรรมของเขา บันทึกการสนทนา และพบหลักฐานมากมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ลับๆ และธุรกิจที่ไม่ชอบมาพากลของเขา แต่ที่น่าตกใจที่สุด คือข้อมูลเกี่ยวกับวิกตอเรีย จากหลักฐานที่เขามีวิกตอเรียเคยค้นพบความลับของจอห์น เธอรู้เรื่องที่เขานอกใจ และรู้ว่าเขามีปัญหาทางการเงินก่อนที่พวกเขาจะแต่งงานไม่นาน เธอเคยระบายความกังวลให้เพื่อนสนิทคนหนึ่งฟัง เธอบอกว่าเธอรู้สึกหวาดกลัวและไม่แน่ใจว่าเธอควรแต่งงานกับจอห์นหรือไม่ และเพื่อนคนนั้นซึ่งกลัวว่าวิกตอเรียอาจตกอยู่ในอันตราย จึงจ้างอเล็กให้สืบเรื่องทั้งหมด อเล็กยื่นแฟ้มเอกสารต่อหน้าเฮ ข้างในมีอะไรบางอย่างที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ภาพถ่าย บันทึกธุรกรรมทางการเงิน และบันทึกข้อความการสนทนา แต่ที่ร้ายแรงที่สุด คือไฟล์เสียงที่บันทึกบทสนทนาระหว่างจอห์นกับใครบางคน ในนั้น พวกเขากำลังพูดถึงแผนการบางอย่าง แผนที่บ่งบอกว่าอาจมีบางสิ่งที่ชั่วร้ายกำลังจะเกิดขึ้น แม้ว่าเนื้อหาของแผนจะยังไม่ชัดเจน แต่คำพูดบางคำของจอห์นก็ดูน่าสงสัยเกินไป ข้อมูลใหม่นี้ทำให้คดีซับซ้อนขึ้นไปอีก มันทำให้เกิดคำถามใหม่ขึ้นมา หรือเป็นไปได้ว่า วิกตอเรียรู้ถึงแผนของจอห์นและเธอตัดสินใจ หายตัวไปเองเพื่อปกป้องตัวเอง แม้ว่าทฤษฎีที่ว่าวิกตอเรียอาจพยายามหลบหนีจากเงื้อมือของจอห์นจะฟังดูสมเหตุสมผล แต่การไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนก็ทำให้มันยากต่อการพิสูจน์ เฮจึงตัดสินใจกลับไปสอบปากคำทุกคนที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง ครั้งนี้เขามาพร้อมกับข้อมูลใหม่ เขาพูดคุยกับครอบครัวและเพื่อนของวิกตอเรียอีกครั้งค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับสภาพจิตใจของเธอก่อนแต่งงาน ลิซ่าเพื่อนสนิทที่สุดของวิกตอเรียเปิดเผยว่า วิกตอเรียมีอาการวิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงสัปดาห์ก่อนออกเดินทางไปฮันนีมูน เธอเคยสารภาพกับลิซ่าว่า เธอรู้สึกหวาดกลัว และเธอเคยได้รับคำเตือนจากใครบางคนที่ไม่เปิดเผยตัวตนเกี่ยวกับความลับดำมืดของจอห์น เมื่อเฮเปิดคดีขึ้นมาใหม่ ปฏิกิริยาของจอห์นเรโนนเต็มไปด้วยความตกใจและความไม่พอใจ เขายังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการหายตัวไปของวิกตอเรีย และกล่าวหาว่าหลักฐานทั้งหมดที่อเล็กคาร์เตอร์นำเสนอเป็นเรื่องโกหก แต่มีสิ่งหนึ่งที่เฮสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ท่าทีของจอห์นเปลี่ยนไป เขาดูหงุดหงิดมากขึ้น คำให้การของเขาเริ่มมีความขัดแย้ง และทั้งหมดนั้นยิ่งทำให้เขาน่าสงสัยมากขึ้นไปอีก คดีที่เหมือนจะชัดเจน กลับกลายเป็นปริศนาที่ซับซ้อนมากกว่าเดิม เฮต้องพิจารณาทุกความเป็นไปได้ หรือว่า วิกตอเรียยังมีชีวิตอยู่ เธออาจหนีไปซ่อนตัวเพื่อปกป้องตัวเอง เฮจึงขยายขอบเขตการสืบสวน เขาสั่งให้ตรวจสอบ สนามบิน ด่านชายแดน และสถานที่ลับที่เป็นไปได้ ในขณะที่สื่อมวลชนซึ่งเคยมุ่งเป้าสงสัยแต่จอห์นเริ่มหันมาวิเคราะห์เกี่ยวกับชะตากรรมของวิกตอเรีย เธออาจเป็นเหยื่อของอาชญากรรม หรือเธออาจเป็นผู้วางแผนการหายตัวครั้งนี้ด้วยตัวเอง คดีนี้ยืดเยื้อไปหลายเดือน เฮและทีมของเขาไล่ตามเบาะแสทุกจุดแม้ว่ามันจะเลือนลางเพียงใดก็ตาม แต่แล้ว จุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึง มีนักปีนเขาคนหนึ่งที่ออกสำรวจป่าในเซลูเซีย พบแคมป์ลับแห่งหนึ่ง มันซ่อนอยู่ในป่าทึบแทบไม่มีใครสังเกตเห็น เมื่อทีมสืบสวนเข้าตรวจสอบ พวกเขาพบข้าวของบางอย่างที่ดูคุ้นตา กำไลข้อมือเส้นหนึ่ง มันเป็นของวิกตอเรีย การค้นพบนี้ทำให้การสืบสวนกลับมาร้อนระอุอีกครั้ง ทีมค้นหาเริ่มกระจายกำลังกันออกตามหาเธอ และในที่สุด พวกเขาก็พบเธอ วิกตอเรียยังมีชีวิตอยู่ แต่เธออยู่ในสภาพที่อ่อนแออย่างหนัก ร่างกายขาดน้ำและหมดแรงอย่างรุนแรง เธอหนีเข้าไปในป่า ตั้งใจจะหายไปตลอดกาล เธอไม่ต้องการให้ใครตามหาเธอ แต่การใช้ชีวิตในป่าทึบมันโหดร้ายกว่าที่เธอคิด เมื่อข่าวการช่วยเหลือวิกตอเรียแพร่กระจายไปทั่วประเทศ มีทั้งความโล่งใจและคำถามที่ตามมาอย่างไม่หยุดหย่อน เธอเป็นเหยื่อหรือว่าเธอเป็นผู้หลบหนี เธอถูกบังคับให้หนีหรือเธอวางแผนหนีเอง เมื่อนักสืบเฮสอบปากคำเธออย่างละเอียด วิกตอเรียค่อยๆเปิดเผยเรื่องราวที่แท้จริง เธอเล่าว่า เธอรู้สึกสิ้นหวัง เมื่อพบว่าจอห์นนอกใจและกำลังจะพังทลายทางการเงิน เธอรู้สึกเหมือนติดอยู่ในกรงขังแต่งงานกับคนที่เธอไว้ใจไม่ได้ และสุดท้าย ข้อมูลจากอเล็กคาร์เตอร์คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เธอตัดสินใจหายตัวไป เพื่อหนีจากทุกสิ่ง ในที่สุด จอห์นเรโนนก็ถูกจับกุมตัว เขาถูกตั้งข้อหาฉ้อโกงยักยอกเงินและสมคบคิดเพื่อก่ออาชญากรรม หลักฐานทั้งหมดจากอเล็ก คาร์เตอร์ และคำให้การของวิกตอเรียทำให้คดีของเขาแน่นหนาจนไม่มีทางหลบหนีได้ ในระหว่างการพิจารณาคดี ความจริงอันน่าตกตะลึงของจอห์นถูกเปิดโปงต่อหน้าสาธารณชน อาณาจักรการเงินที่เขาสร้างขึ้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงหอคอยที่สร้างจากคำโกหก และมันก็พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เมื่อศาลตัดสิน จอห์นเรโนมีความผิดทุกข้อกล่าวหา เขาถูกตัดสินจำคุก10 ปี เปลวไฟแต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้น เปลวไฟ บาดแผลจากคดีนี้ฝังลึกในจิตใจของทุกคนที่เกี่ยวข้อง วิกตอเรียกลับไปยังบ้านเกิดของเธอที่เมเปิลวูด เธอเริ่มต้นเส้นทางการเยียวยา ด้วยการสนับสนุนจากครอบครัวและเพื่อนๆที่รักเธอ เธอไม่ยอมให้ตัวเองเป็นเหยื่ออีกต่อไป เธอลุกขึ้นมาเป็นกระบอกเสียงให้กับเหยื่อความรุนแรงในครอบครัว เธอใช้เรื่องราวของตัวเอง เพื่อช่วยเหลือผู้หญิงคนอื่นๆ ที่ติดอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน แม้ว่าสื่อจะค่อยๆลืมเรื่องราวของเธอ แต่ชื่อของวิกตอเรีย พาร์เกอร์ กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเอาตัวรอดและความเข้มแข็ง นักสืบเฮมองย้อนกลับไปที่คดีนี้ และรู้ได้ทันที นี่คือคดีที่ยากที่สุดในชีวิตของเขา มันเป็นการเดินทางผ่าน เขาวงกตแห่งการโกหก มันเปิดเผยให้เห็นด้านมืดของความรัก ความเชื่อใจ และการไถ่รถ และแม้ว่าตอนจบของเรื่องนี้ จะไม่ใช่ความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบ แต่มันก็เป็นบทสรุปที่ให้ความยุติธรรมกับเหยื่อของมัน ในท้ายที่สุด คดีการหายตัวไปของวิกตอเรีย พาร์เกอร์ กลายเป็นเครื่องเตือนใจอันโหดร้ายว่า ความจริงมักจะแปลกยิ่งกว่านิยาย และภายใต้ชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบ อาจมีเงามืดที่ไม่มีใครคาดคิด